หัวเลสสองพยัคฆ์รุ่นมหาบารมี หัวเลสรุ่นแรกพระครูธรรมคุณากร หัวเลสสองพยัคฆ์รุ่นมหาบารมี หลวงตาสูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสระธรรม จังหวัดสกลนคร เป็นที่ทราบกันดีว่าในวงการพระเครื่องยุคใหม่ หรือที่นิยมเรียกกันว่าพระใหม่ในแวดวงสายพระป่าพระปฏิบัติแล้ว ณ ปัจจุบันนี้มีอยู่ไม่กี่รูปที่เป็นที่พึ่งที่ศรัทธาของสาธุชนที่ได้รับความนิยมเล่นหาสะสมวัตถุมงคลในสายที่เด่นๆมีความน่าสนใจในขณะนี้คงจะหนีไม่พ้นพระเครื่องของพระครูธรรมคุณากรหรือหลวงตาสูนย์แห่งวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครเป็นแน่แท้เพราะว่าวัดปฏิบัติและปฏิปทาของหลวงตาเป็นที่ศรัทธาและเคารพของศิษยานุศิษย์ตลอดจนสาธุชนที่ได้เข้าไปสัมผัสถึงความเป็นอยู่และความเมตตาของหลวงตาท่านแล้วยิ่งได้รับวัตถุมงคลซึ่งนำไปใช้และติดตัวเกิดประสบการณ์มากมายยิ่งได้เพิ่มความศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไปจึงทำให้วัตถุมงคลของท่านเป็นที่จับตามองและใฝ่ปองของสาธุชนทั้งหลายทั้งด้านโชคลาภด้านเมตตาด้านแคล้วคลาดด้วยบารมีของหลวงตาท่านเองตลอดจนครูบาอาจารย์ที่ได้ถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆมาให้หลวงตาสูนย์ หลวงตาจึงเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายจึงเป็นที่มาให้เกิดการจัดสร้างวัตถุมงคลมากมายหลายรุ่นและนี่ก็เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นที่มีพุทธคุณครบทุกด้านนั่นคือหัวเลสสองพยัคฆ์รุ่นมหาบารมีหลวงตาสูนย์ จันทวัณโณหัวเลสรุ่นแรกรูปแบบเป็นหัวเลสที่มีรูปใบหน้าของหลวงตาสูนย์อยู่ตรงกลางขนาบด้านข้างซ้ายขวาด้วยเสือหรือพยัคฆ์และกำกับด้วยอักขระขอมเป็นหัวใจพญาเสือและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคาถามหาลาภหัวใจพระศิวลีณชาลีติสำหรับความเชื่อพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ของเสือหรือพยัคฆ์นั้นมาอยู่คู่กับคนไทยตั้งแต่เมื่อใดสมัยใดไม่ทราบได้แต่ก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะนานพอดูเพราะเห็นได้ว่าผู้คนจะบูชาวัตถุมงคลหลายอย่างที่เกี่ยวกับเสือไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือ ตะกรุดหนังเสือ พยัญรูปเสือ ยังรวมไปถึงทั้งการสักเสกเลขยันเป็นรูปเสือ ก็ปรากฏให้เห็น เชื่อกันว่าอะไรอะไรที่เกี่ยวกับเสือ จะมีตบะเดชะ มหาอำนาจ ใครพบใครเห็น จะขั้นครามเกรงกลัว บางก็เชื่อกันว่ามีพุทธคุณในด้านคงกระพันชาตรี แขวคาด รวมทั้งมหาอุดด้วย แต่ถึงแม้ว่าเสือจะเป็นสัตว์ที่มีอำนาจตบะเดชะ พลังจิตแก่กล้า เป็นที่ขั้นครามยำเกรงต่อผู้ที่ได้พบเห็น แต่ทว่าแม้นมีอำนาจน่าเกรงขามเพียงใด ยังกลับมีฤทธามหาอำนาจที่ซ่อนอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องแห่งเสน่หา เมตตามหานิยม ใครเห็นก็ลุ่มหลงในความสง่างาม ความองอาจอีกด้วย และนี่จึงเป็นที่มาแห่งการสร้างวัตถุมงคลแห่งเสือ เครื่องรางสายฤทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งเสน่ห์เมตตามหานิยม มหาอำนาจ ตบะเดชะ ฤทธิ์ มหากันมหาอุด มหาปราบ มหาชนะแคล้วคลาด คงกระพัน มีอำนาจสะกดกัน แก้สิ่งชั่วร้าย หัวเลสสองพยัคฆ์รุ่นมหาบารมี หัวเลสรุ่นแรก หลวงตาสูนจันทวันโน วัดป่าอิสระธรรม จังหวัดสกลนคร นอกจากพุทธคุณตามที่ว่าแล้วเกี่ยวกับเสือ ในหัวเลสรุ่นนี้ยังมีบารมีของหลวงตาสูนจะช่วยทำให้ผู้ที่บูชาครอบครอง มีโชคลาภ มีการทำมาหากินเจริญก้าวหน้า ช่วยส่งเสริมดวง พกพาไปในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ในถิ่นที่ไม่คุ้นเคย ก็จะช่วยป้องกันให้แคล้วคลาด ให้ปลอดภัยจากพยานอันตราย ไม่ว่าจะจากสัตว์ จากคน หรือพูดผีปีศาจ สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย การสร้างหัวเลสสองพยัคฆ์รุ่นมหาบารมี หัวเลสรุ่นแรก หลวงตาสูนจันทวันโนในครั้งนี้ ถือว่าทำออกมาได้น้อยมาก หากเทียบกับความต้องการของลูกศิษย์ลูกหา รวมไปถึงประชาชนทั่วไป และผู้ที่ต้องการสะสม รายการจัดสร้างมีดังนี้ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ลงยาสามสี จัดสร้างขนาดสองบาทกับสี่บาท อย่างละสามสิบเก้าหัว เนื้อเงินลงยาสามสี จัดสร้างขนาดสองบาทกับสี่บาท อย่างละเก้าสิบเก้าหัว เนื้อแบล็คโรเดียม จัดสร้างขนาดสองบาทกับสี่บาท อย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบหัว เนื้ออันปาก้า หน้ากากฝาบาทลงยาสามสี จัดสร้างขนาดสองบาทกับสี่บาท อย่างละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหัว เนื้อฝาบาท หน้ากากอันปาก้าลงยาสามสี จัดสร้างขนาดสองบาทกับสี่บาท อย่างละสองร้อยเก้าสิบเก้าหัว เนื้อทองแดงหน้ากากฝาบาทลงยาสามสี จัดสร้างขนาดสองบาทกับสี่บาท อย่างละสอง ร้อยเก้าสิบเก้า หัว เนื้ออัลปาก้าจัดสร้างขนาด สอง บาทกับ สี่ บาท อย่างละ สองร้อยเก้าสิบเก้า หัว เนื้อฝาบาทจัดสร้างขนาด สอง บาทกับ สี่ บาท อย่างละ สามร้อยเก้าสิบเก้า หัว เนื้อทองแดงจัดสร้างขนาด สอง บาทกับ สี่ บาท อย่างละ สามร้อยเก้าสิบเก้า หัว เนื้อเงินขนาด สอง บาทกับ สี่ บาท อย่างละ ห้าสิบเก้า หัว โดยที่ขนาด สอง บาทจะมีความยาว สี่ เซนติเมตร กว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ขนาด สี่ บาทจะมีความยาว ห้า เซนติเมตร กว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ด้านหน้าของหัวเลสจะเป็นรูปของหลวงตาศูนย์อยู่ตรงกลาง ขนาบข้างด้วยพยัคฆ์ ด้านหลังของเลสจะมีคำว่ารุ่นแรก สองพยัคฆ์หลวงตาศูนย์จันทวันโน วัดป่าอิสระธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ซึ่งถือว่าการออกแบบนั้นมีความสวยงามและมีความหมายเป็นอย่างมากเข้ากับพุทธคุณที่ได้รับ แต่ละเนื้อมีความวิจิตรด้วยศิลปะที่ดูมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร จึงแนะนำว่าผู้ที่ศรัทธาในหลวงตาศูนย์ต้องมีไว้บูชา ส่วนจะบูชาเนื้ออะไรนั้นก็แล้วแต่ความชอบความศรัทธาของตนเอง เพราะหากว่ามีจิตศรัทธาแล้วด้วยบารมีของหลวงตาท่านย่อมคุ้มครอง ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย ไปไหนก็มีแต่คนเมตตา มีโชคลาภวาสนาไม่ขาดอย่างแน่นอน สนใจติดต่อได้ที่
สนใจติดต่อได้ที่
ครูเจมส์
ครูเจมส์
เบอร์โทรศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดสองหกเก้าหกห้า
เบอร์โทรศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดสองหกเก้าหกห้า